สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามารู้จักกับแหล่งท่องเที่ยวสำหรับสายบุญกันนะครับ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองร้อยเอ็ด ห่างเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็คือเจดีย์หินทรายวัดป่ากุง เจดีย์หินทรายวัดป่ากุงนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองห้าสามห้า ที่วัดป่ากุง อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นอนุสรณ์ครบรอบ เก้าสิบ ปี หกสิบ พรรษาของพระเทพวิสุทธิมงคล หรือว่าหลวงปู่ศรีมหาวิโร สร้างด้วยแรงศรัทธาของคณะศิษยานุศิษย์ สร้างขึ้นจากหินทรายธรรมชาติ ถือว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับ โดยจำลองแบบการสร้างมาจากเจดีย์บุโรพุทโธที่ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อครั้งที่หลวงปู่ได้ไปจำพรรษาที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ และได้ไปนมัสการองค์เจดีย์บุโรพุทโธ และเกิดความประทับใจมาก และก็โดยรอบองค์พระเจดีย์มีภาพแกะสลักนูนสูง นูนต่ำ ที่แสดงถึงตำนานทางพระพุทธศาสนาอย่างสมบูรณ์